เราเราก็แอบงงอยู่เหมือนกันแต่แต่ว่าก็ก,ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็เสร์ชเข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือ,เ,อเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่าเราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็20ปีแล้วเนาะอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า20ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราเราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็ บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง20ปีกับต่ายอาไทยมาเดิตลอดะะขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วยนะคะว่าหนูเรียนจบเพราะพี่นะได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่ายแล้วก็นําไปเป็นต้นแบบจนเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่าง ะะจากที่เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ไ,มได้ตั้งใจทําอะไรก็มีอะไรบางอย่างที่ทําให้เขาปลุมใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราก็ดีใจมาก <ST S 1> อยากให้มันมีภาพเปลี่ยนแล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีมันมันมีอะไรที่มันดูดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่มีพฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการ,อร้อนลาแล้วก็มามาเป็นเรื่องของเพลงช้า <ST S 1> เพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้วใช่ค่ะก <ST S 1> <ST S> ็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือ ชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราเราได้ฟังคำคมนีนี้อะไรเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้นแล้วก็ยังยังติดความความเขินอายอยู่แต่ว่าก็ทําได้เต็มที่วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะ ตอ,ตอนแรกเลยความรู้สึกแรกเลยคือคือ,คอรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทําไมทําไมถึงแบบว่ารีเสิร์ชขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ถามเพื่อนเพื่อนพ้องน้องที่ในในทีมงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราเราก็แอบ,บงงอยู่เหมือนกันแต่แต่ว่าก,ก็ก็ขอบคุณนะคะสาหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็เสิร์ชเข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเออเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่า แล้วก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็20ปีแล้วเนาะจะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตามให้เราเป็นแรงมัดดาลใจหรือว่าให้เราเป็นต้นแบบหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณสําหรับการติดตามนะคะเสิร์ชเข้าไปชมด้วยการให้กําลังใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วค่ะท่านหย่นป็นตั้งนานแล้วไม่ได้ จะบอกว่ายังไงดีอ่ะเรียกเรียกได้ว,ว่าขอบคุณกับกับกับเส้นทาง20ปีค่ะว่าวันนี้เราเราได้อะไรกับกับเส้นทางแต่อยญ่ยจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะจะเรียกได้ว,ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่อยู่กับเส้นทางนี้จริงๆเราก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะแล้วก็ คำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ว่าแต่ก็มองว่าน,นี่นี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอกย้ําให้เราว่า20ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราเราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้ เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง20ปีกับต่ายอร์ไทยมาโดยตลอดะคะ่ะพี่ต่ายค่ะสิ่งไหนที่ทําให้รู้สึกว่าเราอยู่ในขนาดนี้เป็นตั้งนานขนาดนี้ใช่เส้นทาง20ปีเพราะไม่ง่ายเลยนะคะ,ะที่จะแบบมีนักร้อมินที่อยู่ได้นานะโอ้โหอะไรบ้างใช่ไหมคะที่ทําให้อยู่มาได้จน20ปีจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองพี่ๆศิลปินคนอื่นๆในค่าย เอาแค่ว่าในค่ายนะคะอย่างอย่างรุ่นใหญ่อย่างพี่เพิร์ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก๊อตอย่างเงี้ยค่ะพี่นางสิริพรหรือว่าพี่ไม้อย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นการใช้ชีวิตคือความเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือคือร้องเพลงออกมาจากใจเราสัมผัสดได้ว่าทุกคนเป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอดเราก็จะเฝ้ามองพี่พี่มาเราเราไม่ได้แค่ติดตามผลงานของพี่ๆี่เขาด้วยนะคะพอได้มาอยู่ค่ายเดียวกัน เราก็รู้สึกว่าเออพี่ๆี่ทุกคนทํายังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีก<ม>คือบางคนมาถามแต่ว่าเออเราอยู่มา20ปีอปีคือบางทีแต่ก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะเราอาจจะเราอายังเป็นน้องใหม่อยู่ยังมีอีกหลายเรื่องที่แต่ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจาก20ปีนี้ไปเราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆี่เขาหรือเปล่า ซึ่งอยากจะบอกว่าคนอื่นๆก็เป็นตำนานให้กับต่ายเหมือนกันต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินตามมาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะก็ดีใจมากสําหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะหอขอบคุณนะคะคือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นอกจากฟังเพลงแล้วก็ยกให้พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นต้นแบบนะคะเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ดีใจมากนะคะที่วันนี้ต่ไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะแต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์มันอาจจะไปอา,อาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ได้ทําในสิ่งที่ดีหรือทําในสิ่งที่ต่เคยทําแล้วเราทําได้เราประสบความสําเร็จน้องๆก็อยากจะมองว่า อยากจะลองทําเหมือนพี่ไต่บ้างอันนี้แอบรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ไต่ฟังด้วยนะคะว่าหนูเรียนจบพ่อพี่นะหนูมีงานทําที่ดีเพอพีอ่หนูจากจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหนก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ไต่แล้วก็นําไปเป็นต้นแบบจนเขาก็สามารถที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่างนะคะจากที่เป็นคนที่ไม่ไม,ไม่ได้ตั้งใจทําอะไรก็มีอะไรบางอย่างที่ทําให้เขาปลุกใจได้ ในความเป็นต้นแบบของเราดีใจมากค่ะในวงการลูกทุ่งนี้ค่ะพี่พ่ตยก็มีเห็นหลายครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนล่าสุดก็คือมาเต้น,นโชว์โซโชว์สเตมากขึ้นคิด <c oughs> ว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในวงการลูกทุ่งต่อไปได้อีกนานๆเกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการปรับเปลี่ยนในในเรื่อ <c oughs> งของกา <c oughs> รเราเกี่ยวเกี่ยวออกงีเกี่ยวค่ะเกี่ยวค่ะเกี่ยวมากๆ พูดมาแล้วคนรู้เกี่ยวเกี่ยวเพราะว่าค่ะ,ะคือคือพยายามที่จะทําลายกําแพงตรงนี้มันมานานหลายปีมากนะคะจริงๆถ้าหลายๆคนได้ได้ติดตามเพลงของต่ายจะเห็นว่ามันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าคู่บ่าวนินจาซึ่งตอนนั้นคือความคิดว่าเป็นความตั้งใจของครูสลานะคะว่าอยากจะให้มีมีมีภาพที่เปลี่ยนเพราะว่าต่ายเองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วทุกคนเป็นภาพจําไปแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ถนัดแล้วเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะแต่แต่ว่าเพลงนั้นน่ะมันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ด้วยกําแพงด้วยความไม่กล้าด้วยความที่ที่ที่เรามีประสบการณ์น้อยแล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมากๆมันทำให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอของตัวเองเลยจนบัดนี้แล้วนะคะแต่แต่ว่าพอครั้งนี้คุูสลาให้โจทย์มาว่าจะต้องเต้น ตอนแรกคือจะร้องเพลงเนี้ยเราไม่ได้ติดเลยเพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงอยู่แล้วคิดว่าในห้องอัดเรามีน่าจะมีปัญหาก็ครูบา,าอาจารย์นำพาเราให้ให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วในศักยภาพที่เรามีแต่ว่าพอมาถึงเรื่องของการเต้นคือเอาอีกแล้ว <c oughs> คือตั้งคำถามแล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามครูเลยเหมือนกันนะคะว่าคิดอะไรอยู่แต่คิดว่าครูก็ก็น่าจะอยากอยากอยากให้มันมีภาพเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีมันมีอะไรที่มันดูดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่มีพฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการฟ้อนรำแล้วก็มามาเป็นเรื่องของเพลงช้าเพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้วใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราเราได้ฟังคำคมนี้นี่แหละเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้น แล้วก็ยังยังติดความความเขินอายอยู่แต่ว่าก็ทำได้เต็มที่วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะ <c oughs> แล้วในอนาคตจะมีตลาดจะเติมอะไรแบบเร็วให้เต้นเลเอ,อจะมีไมอะไรอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องไม่ทราบเลย <c oughs> ค่ะไม่ทราบจริงๆค่ะเอ่อใน ในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลนะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะอย่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เองก็ก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้ให้เต้นซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาแล้วก็ทําให้เต็มที่ใช่ค่ะซึ่งซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่านถือว่าการอยู่ในวงการที่ดีมีอะไรที่เรายังไม่ได้มีแบบที่จะอยากเจอให้เป็นแฟนได้เห็น เรื่องการเต้นนี่แหละค่ะจริงๆน่าจะเป็นจิกหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะเซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะคนเดินๆทัเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่วันเดียวแล้วเขาก็ได้จะถ่ายมิวสิกวิดีโอได้แล้วแต่ของต่ายคือต่อท่าอยู่2วันแล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณ20เกือบ30วันแล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมันที่คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะใช่ ก,ก็พยายามพยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าเรา,ถ,าถ้าเราสอนเขาได้แล้วเราก็จะทบทวนถ้าตัวเองได้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็จะจําได้ขึ้นแล้วก็จะรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นพี่ตาค่ะขอญอาตถามนะค่ะเห็นว่าเป็นมูพ่อแม่ก็ม<อ>ีมาใช่ไหมคะวิ่งกระแสไว้เมื่ <laughs> อวานค่ะเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นเป็นครั้งแรกที่ไต่ไปไหว้ขอพร พระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่าองค์ครพระพรมที่อยู่ที่อยู่ตรงตรงนั้นตัดไปไหว้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ทั้งแต่และทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ที่ทำด้วยค่ะไม่ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้สิ่งสิ่งที่ลูกทำทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้รับเรื่องทุกอย,ย่างก็จะขอประมาณนี้ค่ะ,ะขอเรรื่งอง,องความักนเพราะมันอยู่ใ <laughs> นช่วงที่คแบบนขอความรักมาพี๊ดใช่เป็นคาแต่แบบนี้แบบนี้แบบนี้อไม่ได้ขอเรือรรนน่องความรักเนาะเพราะมันอยไ่ในช่ได้ขอเลยเอาจริงๆค่เป็นคาแต่ได้ไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลยงานล้วนๆค่ะงานล้วนๆแล้วก็ครอบครัวหน้าที่การงานการทํางานล้วนๆ เพราะหละคนถ้าเห็นที่พี่ตายแล้วใส่ว่าพี่ตายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่ว่าจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ยคะพี่ตายกระแสมันมาช่วงนี้รูปคนที่ชอบไปขอด้แมัค่ไม่มีไม่มีค่ะไปที่ถือไปค่ะไม่ได้ถือจะอยู่ข่าวลือมาแม่เนาะไม่ได้ขออุ้ยลืออย่างนั้นด้วยเหรอไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอขอเรื่องงานค่ะอ่า จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในบ้านเราเนาะก็ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเป็นบ้านใน,ในแต่ละจังหวะแล้วก็โอกาสของตายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราเราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องๆทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดีเราก็อช่วงนี้เราว่างเราเราไปขอกันดีกว่านาะจะได้รู้สึกสบายใจเพราะว่า แม้แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องการทาโชว์หรือว่าเรื่องทําธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอนปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลมันจะเกิดขึ้นในในใน,ใน,ในทุกหน้าที่ในทุกอาชีพอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพอรจากพ่อจากแม่เราขอพอรจากครูบาอาจารย์หรือจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีประสบการณ์เราเราเราขอแล้วแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เรารูสึกว่าเออเราได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนีย่ยวทางด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อย <c oughs> พอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจเห็น <c oughs> <c oughs> ว่าเขา่ำธุรกิจด้วยพูดถึงรีสอร์ทเนี่ยคะ่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนะณภัยนาวตอนนี้มีทําธุรกิจอยู่2อย่างนะคะพร้อมกันเลยตั้งแต่โควิด <c oughs> มานะคะ,ะที่หลายคนเห็นภาพนะคะตามโซเชียลก็จะเป็นนาทยัยนาตายนะคะซึ่งก็เป็นสไตล์ แคมปิ้งแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะ mm hmm. ทุกคนก็สามารถไปเจอกันได้ที่จังหวัดคนครนายกนะคะใช้ชื่อว่านาะไทนาตายค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนถ้าแต่ไม่มีงานจ้างนะคะเราก็จะ,ะโพสต์โปรโมทให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์นั้นนแต่ก็จะต้อนรับทุกคนตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เรียนเชิญน,นะคะ mm hmm. แล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจตอนนี้ก็ทำแชมพูปิดผมขาว mm hmm. ก็สามารถ ไปอุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็โพสตามโซเชียลให้ทุกคนได้รับทราบก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ามีเครื่องคนที่เข้ามาพักมีเกิดการเสียหายของใอ่จำาวนมากขึ้นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการเข้าม,มาพักที่พักของเราตอนนี้ต่อามาตรการอะไรบ้างคะพี่สาวจริงๆกฎของที่พักในหลายๆที่เนาะก็จะม,มีคล้ายๆกัน นะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมันมันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะรอบข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลามากนะคะอาจจะมีรีสอร์ทอื่นๆที่อยู่ใกล้เราแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะอันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะ,ะตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามส่งเสียงดังนะคะแล้วก็หรือว่าถ้าจะฟังเพลงในการที่เราอพอไปมันก็ธรรมดาเนาะเราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลงเราก็อยากรีแลกให้เต็มที่ ใช้เสียงได้นะคะเปิดฟังเพลงได้ก็จะกําหนดว่าไม่เกินสี่ทุ่ม,มเราจะต้องงดใช้เสียงร่วมกันแล้วก็เราก็จะมีกฎอื่นๆในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะเราก็จะมีมีกล้องวงจรปิดนะคะทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลยซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ที่ไปพักที่นั่นนะคะแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่เกือบตลอดเวลานะคะซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวันอันนี้เราก็ เราก็คิดว่าเราก็าให้ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่งค่ะเขาแปลว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพักก็ให้ความร่วมมืออย่างดีปัญหารถล่ลหรือไม่จริงๆเท่าที่มีเนี่ยคือน้อยมากนะคะน้อยมากๆเลยที่ที่แฟนๆไปไปพักเรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มากๆอย่างเช่นแบบของหายโทรทัศน์พัดลมหรือว่าแอร์หรือตู้เย็นหรืออะไรไม่ไม,ไม่ไม่มีคือแฟนๆไปพักคือน,น่ารักมากลูกค้าทุกคนไปพักคือน,น่ารักมาก น่ารักมากๆนะคะมีนิดๆหน่อยที่อาจจะแบบเ,เป็นไปกันหลายๆคนอาจจะมีแบบเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบก,กวนเต้นอื่นๆค่ะติดตามข่าบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ